อันนี้จะเป็นการโกรกน้ำนะคะ
หอมมาก
โกรกครีมหรือโกรกน้ำก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัดเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะโกรกน้ำให้ดูนะคะ เราจะให้ดูว่าโกรกน้ำกับโกรกครีมนะคะ มันไม่ต่างกันเลยนะคะ แต่โกรกครีมก็ จะ สบายนิดนึงนะคะ
โกรกน้ำก็จะใช้ตัวช่วย
ดูความเด้งนะคะ ดูความเด้งอ๋อ หรือเราจะผสมครีมก็ได้นะคะ ผสมครีมกับ น้ำอย่างละครึ่งก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเราจะใส่น้ำเพียวๆเลยนะคะ เป็นโกรกน้ำนะคะ โกรกน้ำของบอนซองนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นลูกอมเลยนะคะ เด้งเหมือนกันนะคะ ดัดเด้งไม่เด้งนะคะ ลอนไม่ลอนนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ โกรกนะคะ ขึ้นอยู่กับการเช็คความยืดหยุ่นนะคะ นี่ค่ะ นี่เราใช้โกรก นี่นะคะ ถุงละ สามร้อยบาทนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ
โปรโมชั่น
ตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะ ดู นี่บีบใส่เลยนะคะ